ระบบล็อกอินสู่สวรรค์ ตอนที่หนึ่งสามีแห่งจักรพรรดินีเซียนกระบี่ถือกำเนิด รีไรท์ณวังจักรพรรดินีดินแดนไท่เสวียนศักดิ์สิทธิ์แห่งแคว้นเซียนอู่ หนิงฝานตื่นขึ้นภายในห้องงดงามประดับประดาด้วยข้าวของเครื่องใช้ยุคสมัยโบราณ บัดซบ นี่มันที่ไหนกัน ฉันไม่ได้ทำโอทีอยู่เหรอ หนิงฝานสับสนเขามองไปรอบๆก่อนจะพบว่าตัวเองอยู่ในชุดเจ้าบ่าวสีแดงสด นอนอยู่บนเตียงที่กว้างและนุ่มสบาย เตียงนั้นถูกแกะสลักด้วยลวดลายลายมังกรและหงส์ ม่านลูกปัดถูกม้วนเก็บไว้ทั้งห้องประดับประดาด้วยผ้าและโคมไฟสวยงาม ติดกระดาษแดงคำว่ามงคลคู่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง ขวับ ทันใดนั้นแสงและเงาที่อยู่ตรงหน้าก็สว่างวาบ ร่างบางอันสง่างามในชุดแต่งงานสีแดงปรากฏตัวขึ้น ผมหอนาสีดำขลับถูกเกล้าขึ้นสวมมงกุฎหงส์สวมเสียเพ่ยดอกจันหนึ่ง คิ้วโก่งดั่งพระจันทร์เสี้ยวในตาดั่งดวงดาราจมูกโด่งเป็นสันริมฝีปากแดงก่ำองค์ประกอบทั้งหมดบนใบหน้าดั่งเทพเซียนถูกวาดออกมาทีละเส้นๆอย่างไร้ที่ติ ลำคอระหงขาวราวหิมะทรวงอกดูนุ่มและอวบอิ่มเอวบางคอดราวกับว่าสามารถโอบได้ด้วยมือเดียว เรียวขาทั้งสองราวกับเสาหยกสองต้นที่ตั้งตรง ทุกอย่างนี้ยิ่งขับให้ร่างบางเด่นสง่าหาผู้ใดเปรียบได้ยาก ข้อเสียเพียงอย่างเดียวในความดีพร้อมนั้นคือ การแสดงออกของหญิงสาวนั้นสูงส่งและเย็นชาเกินไป ราวกับเทพจิ่วเทียนเสวียนหนี่ดอกจันสองลงมาจุติบนโลก ร่างทั้งร่างเธอแสดงออกถึงการไม่กินดอกไม้ไฟของมนุษย์ดอกจันสาม นี่ ฉันกำลังฝันว่าจะได้แต่งงานมีภรรยา ดวงตาหนิงฝานเบิกกว้าง สตรีตรงหน้านี้ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดที่เขาเคยพบเจอมาในชีวิต คลืน เวลานั้นเองความทรงจำมากมายหลั่งไหลเข้ามาราวกับกระแสน้ำ ในหัวของเขาเหมือนเป็นเพียงการขี่ม้าชมดอกไม้ดอกจันสี่ที่สว่างวาบผ่านความทรงจำ ผ่านไปชั่วครู่เขาจึงตระหนักได้ ไม่ใช่ความฝันแต่เป็นทะลุมิติ หนิงฝานตื่นตระหนก จากความทรงจำที่หลั่งไหลเข้ามาในคราวนี้ทำให้เขารับทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว นี่คือแคว้นเซียนอู่มีผู้ฝึกตนที่สามารถเหินฟ้าทำลายภูเขาตัดขาดแม่น้ำเพียงสะบัดฝ่ามือทั้งยังมีผู้ที่แข็งแกร่งสามารถทำลายดวงอาทิตย์และจันทราได้เพียงแค่โกรธเกรี้ยว ทั้งหมดสามารถทำลายโลกใต้พิภพเพียงแค่กระทืบเท้า ล้วนแล้วแต่น่าสะพรึงกลัวยิ่ง เขาอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นโลกแห่งการฝึกฝนนามว่าไท่เสวียน และบุคคลที่เขาทะลุมิติมาสิงสู่ร่างกายนี้นามว่าหนิงฝาน เป็นศิษย์รับใช้ต่ำต้อยในแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน และสตรีงดงามที่อยู่ตรงหน้านี้นามว่าหลัวชิงเซียนนางคือผู้ปกครองคนปัจจุบันของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน สถานะของนางคือจักรพรรดินีไท่เสวียน และเวลานี้คือคืนแต่งงานของเขาและหลัวชิงเซียน เดิมทีในฐานะศิษย์รับใช้ต่ำต้อยแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่เขากับนางจะมีสัมพันธ์เช่นนี้ แต่เมื่อไม่นานมานี้หลัวชิงเซียนถูกพิษปีศาจพันปรารถนา ในขณะที่นางต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจพันปรารถนา พิษนี้คือหยินแห่งความชั่วร้ายและหากต้องการล้างพิษจะต้องใช้บุคคลที่เกิดในปีหยาง คืนจันทร์เต็มดวงเป็นวันหยางมิฉะนั้นพิษร้ายนี้จะแผดเผาผู้ที่ถูกพิษจนสิ้นชีพ นอกจากจักรพรรดิปีศาจพันปรารถนาแล้ว ในบรรดาศิษย์และอาวุโสกว่าหนึ่งแสนคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนแล้ว มีเพียงหนิงฝานเท่านั้นที่ตรงเงื่อนไข เพื่อล้างพิษทั้งสองจึงต้องแต่งงานกัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่คาดคิดกลับเกิดขึ้นหลังจากเข้าสู่เรือนหอ ก่อนที่จะทันได้ช่วยจักรพรรดินีล้างพิษ บุรุษผู้นั้นสิ้นใจไปด้วยความตื่นเต้น สิ่งนี้ทำให้หนิงฝานคนปัจจุบันทะลุร่างกายนี้เข้ามา พี่ชายเอ๋ยท่านช่างตายตกได้ถูกเวลาเสียจริง เมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้แล้วหนิงฝานอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองร่างกายหลัวชิงเซียน ขั้นตอนต่อไปคือการล้างพิษกำลังจะเกิดขึ้น ครึบ เมื่อออร่าของจักรพรรดินีแผ่กระจายออก หนิงฝานล้มลงบนเตียงโดยไม่อาจต่อต้าน เขาไม่สามารถขยับร่างกายได้ สายตาของหนิงฝานจับจ้องภาพตรงหน้าด้วยความเดือดพล่าน ชุดแต่งงานสีแดงสดก็หลุดออกจากร่างกาย เวลาผ่านไปสองชั่วโมง การล้างพิษเสร็จสิ้นลง หลัวชิงเซียนสวมชุดแต่งงานของนางอีกครั้ง ตอนนี้ใบหน้าของนางกลับมาเย็นชาเช่นเคย หลังจากที่แดงระเรื่อด้วยความเหนื่อยหอบก่อนหน้า หนิงฝาน หลัวชิงเซียนเรียกอีกฝ่ายน้ำเสียงแม้จะไพเราะราวกับระฆังแห่งสวงสวรรค์ แต่ก็เต็มไปด้วยความเย็นชา แม้เจ้ากับข้าจะแต่งงานกันแต่ทั้งหมดเป็นเพียงการบรรเทาพิษของจักรพรรดิปีศาจพันปรารถนา อย่างไรเสียตอนนี้เราก็เป็นสามีภรรยากัน เช่นนั้นต่อจากนี้เจ้าคือสามีของจักรพรรดินี ตราบใดที่จักรพรรดินีเช่นข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะดูแลเรื่องอาหารการกินเครื่องนุ่งห่มและความมั่งมีตลอดชีวิตของเจ้า อย่าได้กังวล เวลานี้วิถีปีศาจตื่นขึ้นอีกคราแล้ว โลกทั้งหมดกำลังตกอยู่ในความวุ่นวาย ในฐานะสามีของจักรพรรดินีเจ้าย่อมตกเป็นเป้าหมายจากสิ่งต่างๆ และเวลานี้พื้นฐานการฝึกฝนของเจ้าอ่อนแอนัก ข้าขอเตือนว่าอย่าได้เดินออกจากแดนศักดิ์สิทธิ์ตามต้องการ มิฉะนั้นเราก็ไม่อาจรับรองความปลอดภัยของเจ้าได้ ข้ามีสิ่งต้องไปทำและจะกลับมาเมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จแล้ว ครึบ หลังกล่าวจบหลัวชิงเซียนหันหลังกลับก่อนจะหายไปในสายลมทิ้งไว้เพียงรสชาติและความสุขสมก่อนหน้า อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เมื่อมองแผ่นหลังของหลัวชิงเซียนที่กำลังจากไป หนิงฝานลุกขึ้นจากเตียงพร้อมกับใบหน้าแดงก่ำ ร่างกายของเขาบิดไปมาเนื่องจากเจ็บปวดที่บั้นเอว รวมถึงแขนขา หลังจากผ่านพ้นความสุขสมไปแล้วใบหน้าของเขาพลันเผยความหนักใจออกมา แม้ว่าเขาจะกลายเป็นสามีของจักรพรรดินีปกครองโลกใบนี้ แต่ทั้งหมดล้วนแต่เปล่าประโยชน์ เป็นดังเช่นที่หลัวชิงเซียนกล่าวคำ ในฐานะที่เขาเป็นสามีของจักรพรรดินี เขาย่อมตกเป็นเป้าหมายโดยเฉพาะเหล่าปีศาจไร้ยางอาย สิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้กับหนิงฝานมากที่สุดคือพรสวรรค์ของร่างกายนี้นั้นต่ำต้อยนัก ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ได้เป็นเพียงศิษย์รับใช้ ด้วยฐานการฝึกฝนเท่านี้หากเขาถูกทำร้ายคงจะตายตกในไม่กี่กระบวนท่า เมื่อตระหนักถึงเรื่องเหล่านี้หนิงฝานรู้สึกว่าภัยร้ายกำลังคืบคลาน ติง ตรวจพบ host ระบบสลากขั้นเทพเปิดใช้งานแล้ว ทันใดนั้นเสียงโมโนโทนเย็นชาไร้ความรู้สึกดังก้องอยู่ภายในจิตใจของหนิงฝาน หืม ระบบ หนิงฝานตกตะลึงดูเหมือนว่าโชคลาภก็ยังเข้าข้างเขาอยู่บ้าง ระบบสลากขั้นเทพ แนะนำวิธีใช้ให้กับข้า หนิงฝานพึมพำในใจ ตอบ host จุดประสงค์ของระบบนี้คือจะทำให้ท่านแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเปิดใช้งาน ท่านสามารถเปิดใช้งานได้ทุกที่เพียงแค่มีวิถีอุบัติ มันจะใช้ได้วันละหนึ่งครั้งท่านจะได้รับรางวัลที่แตกต่างหลังจากลงชื่อเข้าใช้ในสถานที่ต่างๆและสามารถกระทำได้เรื่อยๆจนกว่าวิถีอุบัติจะหมดสิ้น เข้าใจแล้ว หนิงฝานรู้สึกยินดี ตราบใดที่สามารถลงชื่อเข้าใช้ก็จะได้รับรางวัลมากมายไม่มีอะไรจะปลอดภัยไปกว่าการต่อสู้และฆ่าฟัน ติง ท่านต้องการลงชื่อเข้าใช้ที่พระราชวังจักรพรรดินีหรือไม่ เสียงนั้นดังก้องขึ้นในหู ลงชื่อ หนิงฝานไม่ลังเลที่จะลงชื่อเข้าใช้ในทันที ติง ลงชื่อเข้าใช้ในพระราชวังจักรพรรดินีเสร็จสิ้น และได้ร่างกายของเซียนกระบี่ คำเตือน ไม่อนุญาตให้ลงชื่อซ้ำ พรึบ ปรากฏลำแสงวูบวาบนั่นคือรางวัลเป็นร่างของเซียนกระบี่ปรากฏขึ้นภายในพื้นที่ของระบบ รางวัลคือร่างกายของเซียนกระบี่ หลอมรวมเลยหรือไม่ หลอมรวม หนิงฝานกล่าวคำ ตุ้ม สิ้นเสียงคลื่นพลังระเบิดออกโดยตรงจากร่างกายของหนิงฝาน ทั้งเนื้อหนังกระดูกเส้นลมปราณทั้งหมดระเบิดอย่างบ้าคลั่ง ร่างกายทั้งหมดสั่นสะท้านการเปลี่ยนแปลงนี้ยิ่งใหญ่นัก ในเวลาเดียวกัน ตุ้มตุ้มตุ้ม ทันทีใดลมกรรโชกและท้องฟ้าเหนือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนทั้งหมดพลันคำรามสนั่นหวั่นไหว เงาของกระบี่เซียนทะลุผ่านท้องฟ้าก่อนจะปรากฏขึ้นข้างกายของเขา ลำแสงกระบี่อันดุเดือดปรากฏขึ้นอย่างน่าสะพรึง ทันใดนั้นวิสัยทัศน์ที่น่าสะพรึงสั่นสะเทือนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนโดยตรง ผู้คนนับไม่ถ้วนกำลังจับจ้องมองเงาภูตแห่งกระบี่ ในจิตใจของพวกเขาต่างตื่นตระหนก ครึบ ครึบ ในเวลานี้มีลำแสงวูบวาบปรากฏร่างสองร่างลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งในนั้นสวมชุดแต่งงานสีแดงสด นางสง่างามและเย็นชาไร้ผู้ใดเทียบ นั่นมิใช่ใครอื่นนอกจากจักรพรรดินี หลัวชิงเซียนที่เพิ่งออกจากห้องของหนิงฝาน อีกคนหนึ่งคือชายชราในชุดคลุมสีดำ แววตาเปล่งประกายและเขาได้ระเบิดพลังจักรพรรดิที่น่าสะพรึงกลัวออกจากร่างกายของตน ชายชราในชุดดำนามว่าลี่ฉิงเทียนเขาคืออาวุโสสูงสุดแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน และสถานะของเขาเป็นรองจากจักรพรรดินีเท่านั้น นี่คือนิมิตแห่งความภาคภูมิแห่งสวรรค์ เซียนกระบี่กำลังจะถือกำเนิด ทันทีที่ทั้งสองมาถึงพวกเขาจับจ้องภาพที่ปรากฏตรงหน้า สายตาเผยความตกตะลึง พรึบพรึบพรึบ และหลังจากสิ้นเสียงระเบิดแสบแก้วหู เงาหนึ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว รวมถึงเหล่าชายวัยกลางคนชายชราและคนอื่นๆที่แข็งแกร่งอัดแน่นไปด้วยพรสวรรค์แห่งการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยม ทั้งหมดคือเหล่าผู้อาวุโสและขุนนางภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังตื่นเต้น หืม เกิดอะไรขึ้น โอ้สวรรค์ นี่คือความภาคภูมิแห่งสวรรค์เซียนกระบี่ในตำนานกำลังจะลงมาสู่โลกใบนี้แล้ว ฮึ่ม เซียนกระบี่กำลังถือกำเนิด เช่นนั้นหมายความว่าอัจฉริยะไร้ผู้ใดเทียบได้ถือกำเนิดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของข้าแล้ว ฮ่าฮ่าเทียนซิงเจ้าก็กล่าวมากไป เวลานี้วิถีปีศาจฟื้นคืนชีพแล้ว ช่างแตกต่างกับความแข็งแกร่งของวิถีแห่งธรรมที่อ่อนแอนัก หากข้าได้รับพรสวรรค์นี้และได้ฝึกฝนมัน ทั่วทั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ต้องหวาดกลัววิถีปีศาจอีกต่อไปแล้ว แล้วนิมิตนี้เป็นของผู้ใดกัน อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ยามนี้เองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดกำลังเดือดพล่านด้วยความตื่นเต้น ตลอดหลายยุคสมัยที่ผ่านมามีเพียงผู้ฝึกตนไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถสั่นสะเทือนสวรรค์และโลกาได้ แต่ละคนนั้นล้วนเย่อหยิ่งไร้ผู้ใดเทียบเทียม และไม่ได้มีผู้ใดพบเห็นปาฏิหาริย์เช่นนี้มานานนับพันปี คนเช่นนี้เมื่อเติบโตขึ้นแล้วย่อมกลายเป็นขุมพลังไร้ผู้ใดเทียบ ในที่สุด หลัวชิงเซียนมองไปรอบๆก่อนจะเปล่งเสียงเย็นชา ไป เราต้องออกค้นหาอัจฉริยะไร้ผู้ใดเทียบคนนั้น ไว้ วิธีสวมคือใช้คล้องคอลงมากลัดกระดุมบริเวณช่วงหน้าอกปล่อยชายทั้งสองด้านพาดลงมาทางด้านหน้า ดอกจัน สอง เป็นเทวนารีตามความเชื่อปรัมปราของจีนและเป็นนิยมบูชาในลัทธิเต๋า ลัทธิเต๋าขนานนามพระองค์ว่าเป็นเทพธิดาแห่งสวรรค์ชั้นเก้า มีพระสิริโฉมงดงาม ดอกจัน สาม บู เอส เอช ไอ เรนเจียนยานฮูโอไม่กินดอกไม้ไฟของมนุษย์เป็นการอุปมาของลัทธิเต๋าและมีความหมายหลายอย่างในที่นี้